เสียเอกคือหลายขั้นแท้ละปู่
เอาคืนได้แล้วขั้นที่ตึกที่ตรงไหม
โอ้ขั้นที่มันติดตมอ๋อ
เอาคืนได้แล้ว
โอ้ปู่
ขั้นอีขาวเลยพอขั้นอีขาว ยังไม่เฉลยเลย ยังไม่เฉลยว่าผ่านไม่ผ่าน ขั้นถอยตามได้พอขั้นถอยตามได้
อืมลืมเลย
อืมแม่นปู่
ผู้บางคนลืมเลย
ลืม
ลืมแล้ว
ขันพอ
แล้วปู่
หลาย
ว่าทวน
เอ้ย
มื้อหลายปู่
ความจำกะว่าอะไร
ลืมแล้ว
เอาก็ถือว่าไปมากกะกินน้ำมะพร้าวทักกัน
อืม
ไม่ขันรายการอีกแล้วพอไม่ขันรายการเอามาวันมวนเนาะ หวังว่าถึงวันไปนะ
ถวายปู่
เดี๋ยวปู่
4504
อืม ไม่ใช่ป่ะ ชื่อหาจนเจอ
ห้องกันข้างใน
สันน้ำมะพร้าวเรารับขันน้ำดากับฝนนี่เด้อปู่เด้อ
เอามาทักกัน
ครับ
เอามาลูกมา
FC เจดากับฝนค่ะ
จ้า
อันนี้เอฟที
จ้า
ของดาวพารวยกับผมพารวยอยากสวดเสริมดวงเสริมบุญบารมี อยากไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมาได้ฝากขึ้นมาผู้เอ้ยว่าฉันว่า
ค่ะ
อธิษฐานเรื่องว่าดีร้ายคือเด็กกับว่าถึงว่าฉัน อยากฝากเพิ่นมาชอย
ค่ะ
สวดเสริมดวงทางน้ำแร่ให้พวกขาไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมาน้ำแร่ว่าฉันเอาพอถึงสวด เรื่องไรนี่ว่ามีไผดวงดีจักคน
อืม
เอาดวงมากว่าเด็กสบาย แก้ไปแนวไหนเนาะว่าฉันว่า ไม่มีที่แก้กันไม่คือกัน ให้แต่งสังฆทานเขาวัดน้ำเลยเด้อลูกเด้อ
จ้า
บอกเขาได้อลูก
จ้าเดี๋ยวสิบอก FC จ้า
ดวงว่าอยากดีปานไหน นั่นแหละแต่งเครื่องสังฆทานน้ำเลยเด้อลูกเด้อ
รับอีกขันหนึ่งในปู่
ถวายน้ำพระ
จ้าปู่แต่โดนแล้วล่ะลูกหาซื้อเพิ่นบ่เห็นนะปู่เด้อเพิ่น
เขาเจ้า
มุ่นต์รับเป็นจากทำบุญนำครับของแขก
50 บาทแต่เพิ่นทำบุญ หาราย
ว่าเป็นหยัง
นิมนต์ครับ
ชื่อบ่มีดอกปู่
ว่าเป็นหยังลูกว่าเป็นหยังเอาพอเราปลูกคือเก่าเด้อ
ค่ะ อีต้นเพิ่นหาบ่เห็นหารายชื่อบ่เห็น
ว่าเห็นพ่อก็เห็นคือเก่าน่ะ
จ้าปู่
ด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงอธิษฐานใดคือเก่าเด้อลูกเด้อ
จ้า
5 บาท 10 บาทว่าเป็นหยังช่วยกันสักแล้วเจ้าบุญบารมีไผมัน
จ้า
การกินการทานบ่ได้บังคับไผเด้อลูกเด้อ อยากทานก็ทานบ่อยากทานก็ว่าเป็นหยังไม่เงินแสนเงินล้านเอานอนหมุนหัวไปก็ได้ว่าเป็นหยังแล้วตายไปเขาก็ใช้ปากให้เขานั่นแหละ
<laughs>
อันนอนหมุนเยอะว่าได้แบบ
จ้าปู่
มันเป็นอย่างการคิดเอา แล้วแต่การกินการทานบังคับกันบ่ได้ ผู้บางคนมีเงินแสนเงินล้านก็สิไปทานเฮ็ดหยัง เงินกูก็บ่อึดบ่อยาก
จ้า
สิไปทานให้หยัง ทานให้พระชี้แตกคือแบบ ว่าม่วนอีกต่างหากนี่ เอาพวกว่าไม่ทิ้งไม่ทานก็ได้ นั่นแหละเขาเอิ้นปากผ้าถูก ปากผ้าว่าหางว่าวิ่ง เว้าเรื่องกินเรื่องท่านสิไปท่านให้หนังหน้าพ่อกูไม่เป็นรอยไร
อืม
เงินกูก็ว่าอึดบ่อยากรถกูก็ว่าอึดที ไม่ทุกสิ่งทุกอย่างประสานว่า นั่นแหละความคิดของคน บาดยากูก็ว่าท่าน ชาตินี่กูจ้างก็ว่าถูกประสานว่า เว้าคักคือได้ครูบางคน
แม่นอยู่ปู่
เว้าคักคือหนัง พอได้ขี่รถไปตามไปท่อนเขา ก็ได้เสียเงินเสียคำ ย้อนกรรมของปาก ก็ได้ขายที่ขายทางไป เมื่อไป ไม่ลูกไม่เต่าก็ว่าฟังความ ติดหวานติดยาไปเขาว่า ไปกินยาคุ้มว่าเขา คุ้มก็คุ้มสติ คุ้มสติให้มันเป็นบ้า นั่นแหละบุญชิ้นท่านว่าไม่ เป็นจังท่านน่ะ นี่แต่สิจิบหายไปหนัง ว่าหูจักกินว่าหูจักท่า ว่าจะของห้างไม่ดีได้ไม่ได้กำเนิดได้คือกัน แม่แต่น้ำแม่ในน้ำในกวง มันก็ยังไม่วางนะมาเหมือนนั่นวะ มันก็เหี่ยแข็งเป็นคือกันดินก็ยังแตกเหือบเขียดอีโมกก็ยังได้เป็นง้อยอย่างนี้ แม่น้ำในมันก็ยังลกเป็น ประชาดวงของคน พันมันแน่นอนเกิดขึ้นว่าจ้างกับว่าตาย เพราะว่า ไม่มีสิ่งไหนที่แน่นอน ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ความตายไม่แข็งหูดังทุกหวานนาง นั่งเห็นไหม เพราะว่าห้าว่าหู หูวันเกิดว่าหูวันตายดิ แต่คือตายวันตายขึ้นพันว่า นั่นแหละคือได้สอนให้คนทำความดี หูจักกินหูจักทาน สำคัญคนว่าได้สอนลูกสอนหลานให้เขาวัดฟังธรรม ตายไปคือได้ไม่หวังอยู่หวังเช่าหวังอาศัยไพ่เพิ่ง ทางทั้งวัดทั้งว่าดีหมดนั่นแหละลูก มันท่านใครไม่หยอกก็ได้บุญ เขาเอิญท่านด้วยจิตด้วยใจ ว่ามันท่านเอานะ ว่ามันอยากได้แต่นะเขียนชื่อให้ใครได้แล้ว ใครท่านหลายก็รู้เขียนชื่อใคร ผัดว่าไม่ครูรังคน ครูรังคนว่าหาแต่เขียนชื่อ เพิ่นรับรู้หมดลูกเด้อ ด้วยใจอันเป็นกุศล อธิษฐานจิตเอาพ่อกะหูคือกัน ว่าเป็นหนังว่าเป็นหนังว่าไม่ชื่อไม่เขียน เพิ่นเขียนไว้เรียบร้อย เพิ่นรู้หมดนั่นล่ะว่าผู้ใดกินผู้ใดทาน คันเพิ่นว่ารู้เพิ่นว่าหูจักดอกว่าผู้ใดสิไปตกนรกผู้ใดสิไปขึ้นสวรรค์แม่นว่าฉัน เพิ่นฮู้หมด ว่าฮู้แต่เฮานั่นล่ะนั่งอยู่ว่าฉันว่า มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้น ต้องหูจักกินหูจักทาน แบ่งกินแบ่งทานน้ำนะลูกเด้อ พ่อก็สิให้เจ้าดอกให้มีโชคมีลาภก็อยากทานอยู่นั่นล่ะพ่อมันบ่มีเงิน แต่ข้าวได้กับว่าท่านได้จ่ายอยู่ไกลแล้วว่าท่านว่าโอ๊ยว่าอีกละกูรักโคตรกะต้มอยู่ ใจก็อยากทานอยู่ดอกแต่นี่ยังว่าไม่จ่ายอยู่ว่าท่าน เขาสิให้เช่นว่าว่าที่มากก็ได้ อันเก่าว่าท่านจ่ายว่าท่านว่า กูรักโคตรกะต้มแววแววมาดูดิ พ่อกับหูจักคือเก่ามัน พ่อคือรู้ดีแท้พ่อคือรู้ดีแท้ พ่อรู้จังได้จงหมดบ้านหมดเมือง แต่อีนั่งหลาว่าจังไหนก่อน อีหยังก่อนมาหาแข้งว่าหยังก่อนหัวอีหยังกอดหัว ว่าจังไหนก่อน
เลยกับปู
แข้งเขาว่าจังไร
โอ้
ว่านปูขอหวย
<laughs>
อีหยังกอดหัวหนัง
นั่งกอดเสาหัว
พิงเสาหัว
ว่าจังไรก่อน
คือพิงยากแต่ปู
อ๋อจำได้แล้วได้นั่งพิงเนอเท้าหัว
<laughs>
ได้นั่งพิงเท้าหัว คักแน่เนาะ
เออ
ใครอยู่ได้มันไม่หัวหาอิง
เออ
ขั้นว่าไม่หัวหาอิงเฮ็ดจังไร
มันหงายตึมเลยเนาะปูเนาะ
แล้วก็หงายหลัง หงายหลังทวนก็หมดแต่ตัว
<laughs>
ผู้ไปแต่งกับไปแต่งไปคักแน่เนาะ จังไรถึงมาขอแต่พอวัน
เออ
วอนปู่ขอหวยว่าจังว่า ขั้นอีพอว่าให้กับว่าเมียบ้านว่าจังว่าถึงไม่หวังนอนว่าล่ะขั้นว่าเมียก็ได้ มันหลายอยู่ที่อีพอเบิ่งนั่นน่ะ ผู้เป็นจังที่ก็หลายอยู่
อืม
ว่าคักมาไหนขั้นว่าให้กับว่าเมียว่าจังว่า มาคูเอาคักใน คูเอาคักเอาในแท้ ขั้นว่าให้กับว่าไร ว่ามีหอดเงื่อนท่านถือว่าจังว่า บ้านเขาก็ถือว่าอยู่รถเขาก็ถือว่าอยู่ จักรยานห่างกระยางหัวพอเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได มีแต่แนวทุกข์ เงินค่านมลูกกับว่าไม่ว่าจัง วันที่15 16นี่ล่ะพ่อว่าจังเขาถึงว่าท่วงนี่ว่าจัง
อืม
พ่อถึงมีวิธีแก้ให้ว่าวันที่15 16วันที่15 16ถึงมีวิธีแก้ให้ว่า เป็นหยังสิแก้ว่าได้พ่อกันยังเบาอยู่นั่น
อืม
พ่อกันยังเบาให้ฟังอยู่นั่นนี่ เออก็ให้เขาจักกินจักทานน้ำไม่โชคไม่ลาบน้ำใดแต่ขาเช็ดน้ำเพิ่นผัดกระดูก เพิ่นกำลังสิถาง พระถังกระจาย กำลังสิกระจายให้ลูกให้หลาน ทั่วโลก
อืม
ได้ทางบุญทางกุศล945นั่นดี
อื
สาธุ
ม
ชัดแจ๋วปู่
ก็จะเอาหนังมากมา แค่นั้นจบ
นะครับเด้อ
เท่านั้นนึง ก็ได้ทางว่า
อืม
ได้ทางบุญทางกุศลแล้วกัน คอยแข็งกันไปแม่นบ่ ก็เท่านั้นเอง ไอ้นั่งหลาว่าพอ คือเห็นเก้ากับที่ยกแขนเพิ่นแม่นดิ แม่นดูดิ
อืม
เพิ่นแต่อยากหายก็นั่นล่ะให้ลูกหลานได้ช่วยกันสร้าง ทางพุทธศาสนาคือกัน ได้ทางได้รับได้ทางบุญในได้ลูกเด้อ ถือว่าลูกหลานได้ทางบุญใน อนุโมทนาสาธุไปด้วยกัน ทางบุญไปด้วยกัน เป็นห้องพ่อห้องแท่งให้ลูกให้หลาน ได้ช่วยกันทางทางพุทธศาสนาได้ลูกเด้อ ดีแล้วดีแล้วดีแล้วได้ช่วยกันทางว่าไปยังหรอก เอาตามพ่อว่านั่นละ วันที่15ไปพ่อว่าจันบอก
อืม
พิจารณาดู เพราะว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งของเดือนเนาะ
อืม
ที่นั่งรถแยกกันคือสิจำได้เยอะแบบพ่อบอกเรา มันเป็นครึ่งหนึ่งของเดือน เดือนนี้มันถามที่มึงไหมวะ
เดี๋ยวนี้มี30 มื้อ
ครับผม
อ้อครึ่งหนึ่งมันมีเท่าไหร่
15จ้ะปู่
แต่แล้วแต่ที่คิดเอาตัว มันก็ได้เท่านั้นล่ะ จะเอายังมากไหม แม่งบอก
จ้า
เอาเท่านั้นละ
ครับผม
เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานทุกขู่ทุกคนได้ลูกเด้อ หายเย็นเป็นทุกข์หายเงินไหลน่องหายทองไหลมาคือเก่านั่นแหละคำอวยพรขอให้เป็นจริง
สาธุสาธุปู่ สวัสดีครับแนวทางมื้อนี้ไอ้ปู่ตาเพิ่นก็สรุปให้แล้วนะครับเนาะกับแม่ครูหอมหวน ที่ไปวัดปู่เททองมาครับ ไอ้ปู่กับ FC กับแม่ครูหอมหวนก็ได้มาขึ้นหอหาปู่นะครับเนาะถามปู่ว่า เลขเสี่ยจวนที่เพิ่นที่เสี่ยจวนฝากมาถามที่เพิ่น อธิษฐานกับปู่ตาปู่ชีปะขาวไว้ว่าเลขที่เสี่ยจวนเพิ่น อธิษฐานไว้หันที่เสี่ยจวนว่าคันมันถึกล้านหนึ่งสิแบ่งปู่500,000คนละ500,000นั่น คืออยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาเนาะครับเนาะที่กับที่เสี่ยจวนยืนอยู่หน้าโบสถ์อันนี้ FC ก็อยู่นำครับฝนได้ตกลงมาเบิดหนึ่งพอคำอธิษฐานจบแล้ว ครับฝนก็เซาตก ครับเว้ามา ไอ้แอดมินกับคนชิงลุกครับอันนี้ครับปู่ก็บอกว่า เสี่ยจวนซื้อถูกแล้วครับของเสี่ยจวนครับซื้อถูกตามคำอธิษฐานของเพิ่น อันนี้ ปู่ตาเพิ่นได้ให้แนวทางมาแล้วนะครับน้องมื้อนี้ก็ได้ครับ FC สินำมาฟังนะครับเนาะ ก็มี945นะครับเนาะกับ93กับ39ครับ ครับกับ4554ครับ15ก็อย่าลืมเลยครับเด้อ ครับอันที่ปู่เว้าเน้นๆก็คือ945นะครับกับ93ครับ นี่แอดมินได้ติดตามทุกฝีก้าวของแม่ครูหอมหวนให้ทาง FC แล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจทางช่องนะครับเด้อ ทางแอดมินก็สวัสดีครับ